ค่ะพี่น้องพร้อมแล้วได้เวลาออกไปเฮ็ดงานอีกแล้วนะคะโอ้ยจะก็คืออิหยังเคืองตาบ่รู้ จะเอาไปตัดไม้อีกแล้วพี่น้องคะมื้อนี้อากาศ ลบหนึ่งองศาข้างนอกเนาะค่ะเนาะ นางก็เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บนึงไปซื้ออ่าน้ำมันน้ำมันแล้วก็นางจะไปซื้อหาซื้อกาแฟเย็นเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหาถุงมือก็บ่พ้อพี่น้องอีนางก็ โอ้ย บ่อยากสิจ่มให้ผัวพี่น้องค่ะเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เราวางถิ่มวางถิ่มแล้วเราก็ลืม ถุงมืออีนางก็ซักไว้สองคู่สองคู่วางอยู่วางอยู่นำกันเมื่อวานเลาเอาเลาเอาไปใช้มื้อนี้จำบ่ได้ซ้ำ อีนางเลยบ่มีถุงมือเลยไปเฮ็ดงานตัดไม้ตัดฟืน เดี๋ยวจะไปเบิ่งถุงมืออยู่อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อีหลีเด้พี่น้องค่ะลืมลืมลืมคักลืมแน่แล้วเป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดอิหยังแล้ววางทิ้งตรงนั้นเลยบ่บ่เก็บบ่หยัง พี่น้องอีนางเลยบ่ทันได้ติดตามเก็บให้เลา <laughs> จ่มให้ผัว ไป เดี๋ยวไปหาเบิ่งอ่ะถุงมืออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะว่าถุงมือซูเปอร์มาร์เก็ตบ่มีก็บ่เฮ็ดหัวมันดอก หนาวเว้ยเย็นสิตาย โอ้ย พักเบรกพี่น้อง โอ้ ไม่ พักเบรกกินโค้กก่อน เมื่อย โค้กบ่ต้องแช่เย็นเลย เย็นจ้วย โอ้ย ชีวิตสุดรันทด เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็เหนื่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย ไม้ ขนไม้ขนไม้ที่ตัดข้างล่างเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วก็ ขนลงมาไว้ข้างล่างถ้าเตรียมเตรียมตัดเป็นท่อนเนาะค่ะเนาะ หนักชิบหายเลย แทบนั่งไห้พุ่นล่ะพี่น้อง มีการสามีมาถามว่า เธอบ่มักบ่ไผสิไปมักเนาะเฮ็ดงานหนักปานนี้ โอ้ย อยู่เมืองไทยนะว่าปลูกมันปลูกข้าวโพดเสียบมันเสียบข้าวโพดก็บ่ได้หนักปานนี้ดอก โอ้ จ่มไปจั่งซั้นแหละพี่น้อง <laughs> จ่มไปจั่งซั้นล่ะพอให้มีแรง <laughs> โอ้ย ทุกอย่างมันต้อง ประหยัดก็ไคแหน่มีมีฟืนบ่ต้องเปลืองไฟเปิดฮีตเตอร์ แต่จนกว่าจะได้ฟืนมาอำนวยความสะดวกอยู่บ้านก็ เกือบตายคือกัน พี่น้องค่ะ อากาศติดลบเด้เนี่ยแต่เหงื่อท่วมตัวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาโค้กไปให้พ่อใหญ่กินนำ <sighs> ไปโรงเรียนดีกว่าดอก <laughs> ชีวิตเมียฝรั่ง เบิ่งพ่อใหญ่ข่อยเห็นบ่นะ นะ มันกำลังกิ่งไม้ลงมา <laughs> พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วเด้น่ะ โอ้ย คักแน่ อืม กิ่งไม้ลงมา แต่ว่ามื้อนี้พื้น พื้นมันแข็งค่ะ พื้นมันแข็งก็เลยย่าง ย่างยากจักหน่อย ย่างไปแล้วก็มื่นลงมา คันว่าพื้นมัน มันบ่แข็งมันเป็นทรายแม่นบ่ มันเป็นทรายมันก็ พอ พอเราเหยียบนี่มันก็พยุงตัวเรานำน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้พื้นมันแข็งเพราะว่าอากาศมันหนาวติดลบเนาะค่ะเนาะ พื้นมันแข็งเหยียบไปแล้วก็มื่นลงมาเลย ต้องใช้พลังขา พลังขารอบที่แล้วที่ว่าปวดขายังบ่ทันเซาอยู่พี่น้องเอ้ย อาทิตย์ที่แล้วนะปวดขามันทันเซาอยู่ ป๊าดขนาดใส่ถุงมือมือยังถลอกเลย ใส่ถุงมือสองชั้นเด้น่ะ เห็นบ่น่ะ โอ้ ชีวิตต้องสู้ เมื่อเกิดเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม โอ้ อีปึก อีปึกได้ผัวฝรั่งพี่น้องค่ะ ปึกคักปึกแน่ได้ผัวฝรั่งก็ได้ผัวฝรั่งเฒ่า เฒ่าบ่พอขี้งกอีกต่างหาก <laughs> อีน่าสิไปเป็นนักร้องแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ผัวฝรั่งอีปึกได้ผัวฝรั่งเฒ่าพามาเฮ็ดงานแบกฟืนแบกไม้ <sighs> ว่าฮ้องเพลงให้กำลังใจเจ้าของ ไปเฮ็ดต่อ ขนไม้ตรงนี้แล้วแล้วก็กลับบ้านแล้ว เมื่อย เฮ็ดมื้อละสองชั่วโมงสามชั่วโมงพอ เฮ็ดมากกว่านั้นตาย ตายคักๆตาย ตายแท้ๆพี่น้องเอ้ย แต่จั่งว่าล่ะ โซจ่มไปงั้นล่ะ <laughs> ก็อยู่อีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง สู้อีกคือเก่านั่นล่ะ เนาะค่ะเนาะ จ่มพอให้มันมีแรง <sighs> ขนน้ำมากองไว้ข้างล่าง ถึงเวลาก็จะได้ใส่เครื่องตัดนั่น อีนางเก็บเก็บเข้ากรงนั่น ควันออกปาก สามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วค่ะสามโมงหน่อยๆ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว เดี๋ยวจะลากไม้ท่อนใหญ่ ลงมาเอารถลากเอานะคะเนาะลากเสร็จแล้วก็จะกลับบ้าน หิมะเริ่มตกละ มื้ออื่นค่อยมาต่อใหม่ ตอนแรกมื้ออื่นว่าสิเข้าในเมืองไปซื้ออ่า อาหารไทยว่าซั่นนี่ พ่อใหญ่สิพาไปแต่ว่ายังสองจิตสองใจว่าสิรอไปวันพฤหัสมื้อ มื้อเดียวมื้อเดียวกันกับพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานหรือว่าสิไปมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง <sighs> มาแล้วมาตั้งแต่พาพากันมาตั้งแต่บ่ายโมงเด้ บ่ายโมงนี่บ่ายสามกว่ากี่ชั่วโมงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสองชั่วโมงแต่เบิดเบิดพละกำลัง เมื่อยคักพี่น้องค่ะเฮ็ดงานไร่งานนายังบ่เมื่อยขนาดนี้เด้ ปลูกปลูกมันปลูกเก็บข้าวโพดหักข้าวโพดบ่บ่บ่เมื่อยขนาดนี้เด้เพราะว่า มันมันบ่ต้องสู้ต่อสู้กับอากาศเนาะค่ะแล้วก็ย่างขึ้นเขาลงเขาไม้ก็หนักพี่น้อง <sighs> เดี๋ยวรอพ่อใหญ่ไปเบิ่งอ่าสถานที่ว่าสิเอา เอารถเอารถขึ้นมาแล้วก็จะเอาเชือกมัด มัดกับขอนไม้ มัดกับขอนไม้แล้วก็มัดกับท้ายรถว่าสิเอามาลงมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นเด้อากาศติดลบเด้แต่ว่า บ่ได้ใส่หมวกเพราะว่า ร้อนเหงื่อเต็มหัวเลย ขนมากองกันไว้เดี๋ยว ถึงเวลาก็จะเอารถไถมาต่อเครื่อง ต่อเครื่องตัด เครื่องตัดค่อยล่มโอ้ย รถพ่อใหญ่ก็ไปจอดไกลไกลเด้รถก็ได้โอ้ย เงิดกับคนเฒ่าอีหลีว่ะ เฮ็ดหยังบ่เคยพอดีเลย <laughs> บ่เคยพอดีเลยพี่น้องเอ้ยผัวข้อย สรุปแล้วกลับบ้านพี่น้องมาคอยมาต่อมื้ออื่นพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เมื่อยแฮงพากันย่างกลับบ้าน นี่ไม้ที่ตัดเอาไว้ เอาไว้ใช้ยามหน้าหนาวใช้อยู่ประมาณสองสามครอบครัวค่ะ มีครอบครัวอีนางครอบครัวลูกชายเราแล้วก็ครอบครัวพ่อตา พ่อตาพ่อตาลูกชายลูกชายแฟนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ที่ตรงนี้แล้วก็ไม้ตรงนี้ของพ่อตาเราเนาะค่ะเนาะของของพ่อตาลูกชายแฟน เขาให้มาตัดเอา ตัดเอาเอาไปใช้ฟรีเนาะก็ดีอยู่ ติดเก็บของกลับบ้าน เมื่อยแล้วมื้อนี้เมื่อยแล้วพอแค่นี้ค่ะโอ้ยงานอิหยังเฮ็ดแค่สองสามชั่วโมงก็เมื่อยหอบแหกๆแล้วพี่น้องเอ้ยกาแฟเย็นก็บ่ได้กินซ้ำซื้อกาแฟเย็นบ่มีเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ที่เก่านั่นล่ะช่วงนี้หน้าหนาวบ่ได้ยินเสียงแพะดอกค่ะ เขาเอาเข้าคอกกันเบิดแล้วขึ้นขับรถก่อนขึ้นรถก่อน กลับบ้านกันพี่น้องค่ะได้เวลากลับบ้าน อาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวสระหัวใหม่ๆเย็นๆพี่น้องค่ะแล้วไปนอน กินน้ำเย็นๆหน้าทีวีนอนพักผ่อนหนังส่งหนังสือบ่ค่อยได้อ่านดอกค่ะเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วพี่น้องค่ะบรรยากาศแถวหมู่บ้านนี่นาง บ้านมีแค่บ่กี่หลังดอก บ้านหลังข้างหน้านี่บ้านหลังใหญ่พี่น้อง สงสัยครอบครัวนี่สิรวยสิรวยอยู่แกนโกพี่นางมาเก็บสะเดาฝรั่งแถวนี้ล่ะพี่น้องค่ะสะเดาฝรั่งจะมีช่วงช่วงหน้าเบิดหนาว เบิดหนาวสิเข้าร้อนเนาะ